ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็คือเข้ามาอยู่ในช่อง Nuvee Official เหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่า ก็คือว่านะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเนยมีโปรโมชั่นดีๆ มาแจ้งทุกคนนะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นของแบรนด์ Shining เหมือนเดิมนะคะ เป็นโปรโมชั่นยาสีฟัน Shining นะคะ ทุกคนเนยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโปรเนี้ยเป็นโปรที่แบรนด์เนี่ยจัดให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบรนด์เนี่ยเออคือแบบว่าครบรอบ เก้า ปีแล้ว โปรโมชั่นนี้ก็คือเป็นการเฉลิมฉลอง เก้า ปีของแบรนด์ Shining นะคะทุกคน คือแบรนด์ Shining อยู่มานานมากจริงๆ แล้วก็มี product ดีๆ สินค้าดีๆ แบบว่ามาให้ลูกค้าได้แบบว่า ลองใช้กันนะคะทุกคน ซึ่งเนยก็แบบว่า love แบรนด์นี้มากๆเนยอยู่กับแบรนด์นี้มาแบบอืมประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเหมือนกันนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะทุกคน เออโอเคค่ะทุกคนเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็คลิปจะได้ไม่ต้องยืดยาว เพราะเนยจะแค่มาแจ้งโปรแล้วก็คือโปรสั้นๆ จริงๆเนี่ยโปรโมชั่นมันจะมีอยู่ สาม โปรนะคะทุกคนก็คือจะแยกเป็นเอ่อพวกวิตามินนะคะทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เนยยังไม่ได้เปิดตัวนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวเมื่อไหร่จะมาแจ้งราคาโปรละกันเนาะอีกไม่นานเกินรอนะคะทุกคนแล้วก็โปรนี้ก็คือเป็นโปรยาสีฟันแบรนด์ Shining เองเพราะว่าเนยเปิดตัวไปแล้วก็คือ แจ้งกันเลยละกันนะคะทุกคนค่ะโปรโมชั่นนี้นะคะก็คือว่ายาสีฟันแบรนด์ Shining หนึ่งหลอดราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ปกติ สามร้อยยี่สิบ บาท เนยจัดส่งให้ฟรีเนยจะขึ้นรูปไปให้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าเออฟังอย่างเดียวแบบไม่งงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ซื้อสองหลอดนะคะทุกคนค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ปกติสองหลอดเนี่ย สามร้อยสี่สิบ บาท จัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีทุกทุกโปรนะคะทุกคน ส่งฟรีตั้งแต่หนึ่งหลอดแรกเลยนะคะ คุ้มมากโปรนี้เนี่ยซื้อสามหลอดนะคะทุกคนขาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น ปกติสามหลอดเก้าร้อยหกสิบบาทนะ แม่คุ้มมาก ซื้อต่อไปโปรที่สี่ซื้อสี่หลอดนะคะทุกคนเก้าร้อยบาท ปกติ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท โอ้ my god คุ้ม คุ้มมาก คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครที่แบบว่าใช้แล้วชอบหรือว่าอยากลองนะคะทุกคน โปรนี้แหละที่เหมาะกับการแบบว่าซื้อไปลองใช้ซื้อไปตุนนะคะ ใครที่อยากแบบอืมมาตุนมาซื้อกันไว้นะคะทุกคน แต่ว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยู่กันยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลยนะคะ ก็คือ คือแบบซื้อได้ตลอดอะอยู่ได้อีกแบบประมาณ สี่ห้า เดือนอะทุกคนก็คือมาตำกันได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเนยจะทิ้งที่อยู่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคลิปวิดีโอนี้ทั้ง Facebook ทั้ง Line นะคะ Line Shopping หรือว่า Shopee นะคะทุกคนก็คือชื่อ Nuvee Nuvee Official ทุกคนสามารถไป search หาได้เลย สามารถแบบว่าทัก Line มาสั่งซื้อกับเนยได้เลย หรือว่าอยากจะมาปรึกษาหรือว่าสอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนหรือว่าทุกคนไม่อยากรอในตอบ ทุกคนก็คือสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อเองได้ที่ Line Shopping หรือว่า Shopee Nuvee Official ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ จิ้มลิงก์ใต้ description นี้นะคะ หรือใต้คอมเมนต์ทักมาสั่งซื้อได้เลย หรือว่าไปจิ้มเองได้เลยใน Shopee ใน Line Shopping นะคะ วันนี้เนยก็ไปแล้วฝากทุกคนแบบว่ากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าโปรโมชั่นดีๆที่เนยจะมาแจ้งในครั้งหน้านะคะ ทุกคนวันนี้เนยก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ